เหน็บเลย <laughs> แล้วมันมองแบบ เอออย่าติดแกมรีวิวได้เลย
อ่ารีวิวคู่แรกค่ะ
อ่ะ นี่แม่เป็นงานแพ็คแบบยี่สิบคู่น้องแพรเนาะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
เขาจะเขาจะแพ็คมาเป็นคู่แบบนี้เลย พี่ดูสภาพนะ พี่จ๋าพอไม่อัดก้อนแล้วทรงไม่เสีย คือใส่ตัวดันทรงแล้วขายได้เลยยี่สิบคู่
ว้าว โอ้ยสวยมาก
อันนี้ของผู้หญิงนะอีกข้างหนึ่งอยู่ข้างในแหละ
สวยมากอีกข้างหนึ่งเราจะอยู่ข้างใน
อุ้ยโทษนะ อันเนี้ยเป็นคู่ที่ฉันไปดูที่โรงงานปะอุ้ย อุ้ยแป๊บหนึ่งนะแม่หนูหาข้างเขาก่อน
อยากได้อ่ะ
โอ้ยี่สิบคู่สองพันห้าร้อย
อุ้ย อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ้ย
อ่ะเจอ
ไม่เจอค่ะเลิศนะคุณพี่
โอ้ยเก๋ เลิ ศ เพลย์บอยหรือเปล่า
แซงเวอร์
มาเดี๋ยวพี่ซูมให้ ของเพลย์บอยหรือเปล่าไม่รู้แม่ลองดู สวยมากของผู้หญิงอ่ะแม่จะเป็นไซส์อยู่ประมาณนี้แหละสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะคะ
ทำไมแล้วก็สอบ อุ้ยพี่สาวทำถึงมากค่ะคุณนะสวยมากนะโอ้โห
ใส่เอ้ ยสวยมากคุณนา นี่
มีลายด้วยค่ะ
ลูกที่โชว์นะกอไก่สองสามพี่จ๋า ลูกที่โชว์ใครจะเอาพิมพ์กอสองสามได้เลยหาคู่หาแซ่เขาอยู่ สองพันห้ากอไก่สองสามแม่
สวยมาก
สวยมาก ลูกสุดท้ายแล้วนะหมดแล้ว นะคะ
อุ้ยแบบนี้น่ารักมากเลย
ได้แค่ลูกโชว์ลูกเดียวเลยตู้ที่แล้วเราไม่ได้เปิดลูกค้า ตู้ที่แล้วไม่ได้เปิดรีวิวเลย ยี่สิบคู่สองพันห้า
อุ้ย
ของเพย์บอยเห็นปะ
แบบนี้เขากำลังฮิตกันมากๆเลย
ใช่
สาวๆใส่ส้นตึกแบบ
feel แบบว่าสาว cover dance อ๋อใส่ ใส่เที่ยวต่างประเทศ พี่ขาสวยมากอ่ะดูสีครีมด้านหลังสวยมาก
อุ้ย อันนี้สวยมากอ่ะ
ยี่สิบคู่สองพันห้าส่งฟรีกอไก่ สองสามค่ะ
พี่พลอยเขาเรียกสาวอะไรนะที่เขาชอบใส่หมวกอ่ะ
อุ้ย สาวอะไรอ่ะ
ที่ชอบใส่หมวกนั่นแหละคาวบอย
คาวบอยเหรอ cowgirl
เลิศนะ
cowgirl cowgirl สวย มีส้นมีส้นสูงด้วย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นข้อสั้นหมดเลยนะลูกค้า อุ้ยอันนี้ของ Dickies แรงมาก ของแท้ปะอุ้ยแม่แรงมาก อีกข้างหนึ่งอยู่ไหน อีกข้างหนึ่งอยู่ไหน พี่
ตรงไหน
พี่หนูเจออะไรนี่
ใช่เหรอ
ลูกนี้
อุ้ยนี่ค่ะ
แท้หรือเปล่า
ดิกกี้
ใช่
พี่สาวแรงมากค่ะ
พี่สาว สองพันห้าเป็นงานบูทสั้นยี่สิบคู่นะ นี่ เชือกครบ soft ครบโอ้อันนี้ soft นะ ให้ดูข้างใน Dickies แรงมากกสองสามลูกค้าสองพันห้าร้อย ดิกกี้เพย์บอยอันนี้บูทสั้นนะยี่สิบคู่นี่เราโชว์ครบยี่สิบคู่ยัง โอ้โห
หมดเลิศ
แป๊บหนึ่งเอามาเอาสลับข้างกัน สลับข้างกัน
อันนี้ของพี่พลอยของหนู
เอามาเออนี่เป็นข้อสั้นแบบนี้นะลูกค้ากสองสาม สองพันห้าร้อยเหลือลูกสุดท้ายแล้ว เอฟมาก็จะได้เป็นลูกนี้เลยบูทสั้นลูกค้า นะคะ สวยมาก ตามท้องเรื่องจ้ะไปเก็บไปต่องานถัดไปแล้วนะลูกค้า